สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านด้วยนะครับพบกับผม FlukeFreaks ครับผม อยู่กันในเกม Camping Trip จากผู้สร้าง บาบูทเกม ในเรื่องหลักๆของเกมนี้นะครับ ย่อว่า ตัวเราและเพื่อนๆนะครับ ได้วางแผนไปตั้งแคมป์สูดบรรยากาศที่เมืองนอกอย่างเต็มที่นะครับผม เมื่อถึงวันเวลานั้นเราได้ออกเดินทางไปแล้วน่าเสียดายนะครับ ว่าเกิดเหตุการณ์ที่เรียกว่ารถติดครับ จนทำให้เราไปถึงที่หมายนั้นช้ากว่ากำหนดนั่นเอง โอเค เนื้อเรื่องหรือตัวเกมจะเป็นยังไง ไปดูกันเลยครับ โอ้โห เกมกระตุกจังเลยอะ ปรับอะไรได้มั่ง โอเค ช่างมัน โอ้เรามารถสีน้ำเงินเหรอเนี่ย เกมมันหันไวมากเลยอะกลับได้ไหมไม่อยากตั้งแคมป์แล้ว โอเค ช่างมันเถอะ ป้ายห้ามสูบบุหรี่นะครับ อะไรอะดูได้เหรอ โอ้โห UI อะ smoking sign เป็นป้ายสูบบุหรี่ที่จะไม่ห้ามใคร ไม่สามารถห้ามใครได้ทั้งนั้น โอเค ก็พอเข้าใจอยู่ มันสูบกันทุกที่อะ ต่อให้มีป้ายมีการปรับ แจ้งปรับอะไรอย่างนี้ก็เหมือนเดิม โอเค โอ้โห เมาส์ไวมากครับ ผมปรับ DPI ต่ำสุดแล้ว อันนี้คือป้ายระวังกวาง สัตว์ป่า ป้ายสัตว์ป่างั้นเหรอ หวังว่าจะไม่โดน เผชิญหน้ากับหมีนะ โอเค หมี ก็น่าจะมีอยู่แล้วล่ะ โอเค ผมวิ่งเลยแล้วกัน เฮ้ย เรามาเสพบรรยากาศแต่ต้องเดิน ผมบอกว่าผมมากับเพื่อนไม่ใช่หรอ แล้วเพื่อนมันหายไปไหนหมด โอ้ คาปิบาร่า น่าสงสารจริง เกิดอะไรขึ้นกับแกเนี่ย จริง บ้าเอ้ย คาปิบาร่าตาย ทำไมไม่เอาไปทั้งตัว กินแค่นี้เองเหรอ จะอิ่มแล้วเนี่ย ไปเถอะ แล้วทางอีกยาวไหมเนี่ย น่าจะไกลอยู่ อุ๊ย ใกล้มืดเหรอ ทำไม ป้ายอะไรเอ่ย A wooden post มีป้ายที่มีเครื่องหมาย2ทางนะบอก2ทาง แคมป์ซ้าย จุดตั้งแคมป์ไปทางซ้าย แล้วก็จุด อะไรอะ แคมป์ hunter แคมป์นักล่าทางขวา นายพราน ของผมไปทางซ้ายแล้วกัน เพราะผมจะมาตั้งแคมป์นะครับ ฮัลโหล อยู่ไหนกันเอ่ย อ๋อ นี่ใช่เพื่อนเราใช่ไหม ฮัลโหลนาย สวัสดี โอ้โห โอ้เพื่อน ในที่สุด ก็ได้เจอแกเว้ย ฉันนึกว่าฉันต้อง อะไรอะ skip out แต่ฉันรู้แล้วว่าแกต้องมาแน่นอน จากใจขอบนะครับ ใช่เลย ขอโทษนะเว้ย ที่ต้องให้พวกแกสองคนรอ ฉันติดอยู่ที่ จราจรนะ มันติดมากเลยอะ ในจากตัวเมืองอะนะ ติดไปชั่วโมงเลย แต่ฉันก็มาถึงแล้วนี่ ไม่เป็นไรหรอก ใช่แล้วเพื่อน แม่งเอ้ย เกิดทุกอย่างแล้ว ฉันกับเจนเนี่ย ไปปีนเขาที่ในป่าไหนมา แล้วก็กำลังจะเพิ่งไปไต่เขามา แล้วก็จะตั้งแคมป์ไฟมาเผามัชเมลโล่กินกัน อู้เยี่ยมเลย มีอะไรให้ฉันช่วยไหมเนี่ย ถ้าแกอยากจะช่วยแล้วก็งั้นไปเก็บอะไรอะฟืนไม้เหรอ แบบพุ่มไม้เล็กๆอะเอามาก่อไฟหน่อยเอ้ยกดผิด อู้ เหมือนจะเป็นแผนที่วางไว้กับฉันเลยนะเนี่ย โอเค คุยกับเพื่อนหน่อยดิไอ้เจน เฮ้ยไม่ ดีที่ได้เจอ สวัสดีเจน เป็นไงบ้าง ฉันก็แค่นั่งเฉยๆอะ ฉันเพิ่งกลับมาจากการไต่เขาอะวิกับเจคอบ งั้นฉันจะพักผ่อนสักหน่อย โอเคเลย ดูเหมือนว่าเราอาจจะต้องไปหลังจากนี้นะ ถ้าเกิดว่าอากาศมันเป็นใจกับเราอะแน่นอน ทุกอย่างมันดีโอเคสำหรับฉันแหละ โอเค เหมือนเราต้องไปเก็บ branch นะครับไอ้พวกกิ่งไม้ประมาณนี้ กี่อันเอ่ย เกมไม่บอกก็กี่อัน อ๋อ วิ่งแล้วมันหน้ามืดเดี๋ยวนะ 4เอากี่อันนะ เจคอบ เจคอบหรือเจมวะ ขอดูชื่อนายใหม่อีกรอบหนึ่งได้ไหม เจคอบ โอ้ โอเค เหมือนเจคอบเขาจะวางแผนให้เราเก็บกิ่งไม้นะครับ เพราะว่าเรามาช้าสุดเลย กิ่งไม้มันพาเราไปไหนเอ่ย อุ้ย เสียงหมี ดูได้ไหม แมวด้วย โอเค เก็บครบแล้ว ครบแล้วแหละ เจคอบเพื่อน เก็บของมาครบแล้วเว้ย มาครบแล้วเว้ย ครบอะไรวะ แล้วก็เอากิ่งไม้ใส่เข้าไป โอเค อ๋อ กิ่งไม้มาเสียบมัชเมลโล่เหรอ รู้เหมือนไม่น่าจะได้ไต่เขาแล้วล่ะ มันมืดขนาดนี้ ไงต่อ อ๋อ เดินได้เหรอเนี่ย นึกว่าเป็น cutscene คุยหน่อยดิ ไอ้มัชเมลโล่พวกนี้แม่งโคตรอร่อยเลยว่ะ แม่งเอ้ย นายลองดูที่ท้องฟ้าดิ มันค่อนข้างโพลเพแล้วนะ ดูเหมือนว่าฉันจะต้องไปเช็คที่เต็นท์ก่อนน่ะ ก่อนที่เราจะ อะไรอะ before it อ๋อ ก่อนที่มันจะมืด โอ้ ใช่เลย เกือบลืมเลยอะ อยู่ที่รถอะ งั้นแกก็รีบๆหน่อยนะ ไปเอาเต็นท์ของแกมา ถ้าอยากจะได้ ถ้าอยาก แต่ถ้าเกิดแกมองไม่เห็นเนี่ยจะใช้ไฟฉายหน่อยไหม ฉันมีหนึ่งอ่ะฉันมีแล้วอันนึงแต่ก็ขอบคุณมาก ฉันควรจะไปเอาก่อนนะ ว่าไงเจนไปด้วยเปล่า มันเริ่มหนาวแล้วฉันต้องไปเอาพวก เสื้อออกจากกระเป๋าก่อนแล้วก็ใส่มัน โอเคบอกแค่นี้ไม่เป็นห่วงกันเลย เดี๋ยวมันเป็นเพื่อนไงก็ไม่ได้ ก็นะ ไม่เป็นไรดูเหมือนเราต้องกลับไปแล้ว อันนั้นเป็นแคมป์นายพรานนะครับเราไปเอาเต็นท์กัน ไปเอาเต็นท์มีแค่เต็นท์2คนเนี่ย ก็อย่างว่าเรามาช้าเราก็นะ <coughs> อุ้ย อุ้ย พี่ทำอะไรครับเนี่ย ไปมายังไงเนี่ยถึงมาอยู่ที่นี่ในเวลานี้เนี่ย ผมแค่เดินตามทางมาแล้วก็ มาเอาไปเอาของที่รถก่อนแล้วก็ก่อนที่มันจะมืดอะครับ งั้นแกก็เป็นแค่นักตั้งแคมป์สินะ แกต้องระวังหน่อยนะ ฉันไม่รู้ว่านี่มันคืออะไรแต่ ไอ้พวกสัตว์ป่าเนี่ย อาจจะเป็นสัตว์ป่าแถวๆนี้ก็ได้ ถ้าแกได้ยินอะไรหรือได้ยินอะไรสักอย่างแปลกๆนะแกสามารถไปที่แคมป์ฮันเตอร์ได้เลย แค่เดินตามทางมาแล้วก็ตรงมันนั่นแหละฉันทำงานอยู่ที่นั่นขอบคุณครับเดี๋ยวผมจะเก็บ ไว้ในใจแล้วกัน ขอให้เป็นความที่ดีครับผม แน่นอนคู่หูแน่นอนพวกขอให้เป็นการเดินทางที่ดีขอบคุณมากครับ โอ้ย นี่ไงกด F เปิดไฟฉายโอ้โห มือบอลซะด้วยเรา อันนี้ก็ป้ายเตือนสัตว์ป่าใช่ไหมโอเค มันมืดแล้วเนี่ยต้องรีบวิ่งหรือเปล่าไม่เอาอ่ะเดี๋ยวเหนื่อย ของก็หนักอยู่ค่อยถือตอนวิ่งก็ได้ ค่อยวิ่งตอนถือดิ ใช่ไหมล่ะมันจะยากเลย ห้ามสูบบุหรี่ ตั้งรถตรงนี้มันไม่ขวางทางเข้าหรอวะ จิตใจทำด้วยอะไรรถสีเขียว2คันออกไปดูข้างนอกได้ไหมดูไม่ได้ ไม่ขวางด้วย โล่งจริงๆไปเอาเต็นท์ก่อนเอาอุปกรณ์ของเราเอง เฮ้ย อะไร เอาแค่นี้มืดเลยเหรอ โอ้โห เปิดไฟกับปิดไฟก็ไม่ตะ เฮ้ย เวนดิโก้ อีเฮ้ยเฮ้ย อะไร เฮ้ย โอ้ ดีนะกูหันมาเฮ้ยจะดูอะไรลูกไปดูไป ฟุกจะหันไปทำไมตรงไปอย่างเดียว ไอ้ฟุกอย่ารู้ โอ้ เจมส์ เจคอบ เอาเฮ้ยหายไปแล้ว วิ่งตรงอย่างเดียวอย่าหันหลัง ไม่ตามมาแล้วไม่รู้ตรงกัน อะไรปืนเหรอ ปืนอยู่นี่ได้ไง ต้องทำอะไรยิงไอ้ปีศาจนั่นเหรอ ไอ้สัตว์ป่าตัวนั้นเหรอ มืดอะ มองไม่เห็น ฟุก360 องศาโนสโคป ยิงมันปุ้ง ปัง โอ้โห เกมผีหรืออะไรเนี่ย โอ้โหตอนแรกก็ตกใจเอ้ยโอ้อะไรมี ending เหรอ อุ้ย3 นัด โอ้โห 3/3 ending 3/3 good ending คุณฆ่าสัตว์ประหลาดตัวนั้นลงและเพื่อนของคุณก็ตายแล้ว แต่อย่างน้อยมันก็ไม่สามารถทำร้ายคนอื่นต่อได้อีก จบอย่างงี้ good ending สัตว์ประหลาดตายแต่เพื่อนตายมันคุ้มกันไหมนี่ก็คุ้มแหละเราไม่ตายอะ โอ้โหเอ้ากดปิดเกมนี่คือปิดให้เลย โอ้โห จะให้ดูเครดิตซะหน่อยตอนท้ายดูไม่ทันเลย โอเคครับก็จบไปแล้วนะครับกับเกม Camping ครับผม The Camping Trip ครับจากผู้สร้าง บูธไวสักอย่างนะครับผมก็ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมกันมากนะครับ โอ้โห ถ้าเมื่อกี้ไม่หันไปแล้วผมเม่อๆนี่คือตายแน่นอนนะ ได้อีก ending แน่นอน โอเคก็ ถ้าหาก ทุกท่านนะครับชอบใจก็กดไลค์ชอบมากๆกดแชร์ชอบสุดๆไปเลย กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณที่เข้ามารับชมกันฟังรับชมรับฟังกันมากนะครับผมขอบคุณครับ